ขณะที่โกคูและพิกโกโลพุ่งเข้าหาราดิชเพื่อโจมตี ราดิชก็เตะออกไปข้างหลังและส่งพวกเขากลิ้งออกไป จากนั้นเขาก็ยิง Double Sunday ที่ทำลายแขนซ้ายของพิกโกโลจนขาด ระหว่างทางไปหาโกคู บลูมา ครูริน และผู้เฒ่าเต่าหารือเกี่ยวกับทีมของโกคูกับพิกโกโล ผู้เฒ่าเต่าแสดงออกว่าการร่วมมือกับพิกโกโลเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่เขามีในการเอาชนะราดิช แต่คุริลินกังวลเกี่ยวกับเจตนาชั่วร้ายของพิกโกโล แต่ผู้เฒ่าเต่าบอกว่าหากทั้งสองไม่สามารถเอาชนะราดิชได้ ก็จะไม่มีใครเหลืออยู่บนโลกที่สามารถทำได้ พิกโกโลซึ่งมีแขนเพียงข้างเดียวเผยให้เห็นว่าเขามีท่าไม้ตายลับซ่อนอยู่ แต่จะต้องใช้เวลาชาร์จพลังสักระยะก่อนที่จะสามารถโจมตีได้ ดังนั้นโกคูจึงได้รับมอบหมายให้หยุดราดิชเป็นเวลา ห้า นาที โกคูและราดิชเริ่มการต่อสู้ แต่เป็นอีกครั้งที่โกคูไม่สามารถไล่ตามราดิชได้ เขาถูกส่งล้มลงกับพื้น และแม้หลังจากปลดปล่อยพลังคลื่นเต่าแล้ว โกคูก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายใดๆต่อราดิชได้ จากนั้นราดิชก็ระเบิดด้วยท่า Saturday Crush ทำให้โกคูตกลงมาจากท้องฟ้า แค่นี้ก็มีเวลาเพียงพอแล้วที่พิกโกโลจะยิงการโจมตีที่ทรงพลังที่สุด เดิมทีท่านี้เขาออกแบบมาเพื่อใช้กับโกคู Special Beam Cannon มันเกือบจะโดนราดิชแต่เขาก็สามารถหลบได้ มันแค่ถากไหล่เข้าไปเท่านั้น ซึ่งทำให้พิกโกโลหวาดกลัวอย่างมาก ราดิชบาดเจ็บและทำให้ชุดเกราะของเขาเสียหาย ราดิชกำลังจะใช้ท่าบิโกนกับพิกโกโล แต่แล้วเขาก็หยุดดูเหมือนกำลังเจ็บปวด เมื่อหันกลับมาราดิชก็เห็นว่าโกคูจับหางของเขาเพื่อทำให้อ่อนแอลง โกคูบีบมันทำให้ราดิชเป็นอัมพาตและบอกให้พิกโกโลใช้ท่าไม้ตายนั้นอีกครั้ง พิกโกโลตกลงแต่บอกว่าเขามีพลังงานเพียงพอที่จะใช้อีกครั้งได้เท่านั้น ราดิชร้องขอความเมตตาและวิงวอนต่อโกคูโดยอ้างว่าหากปล่อยเขาไปเขาจะจากโลกนี้ไปและไม่กลับมาอีก พิกโกโลพยายามเตือนโกคูโดยบอกว่ามันเป็นกลอุบาย แต่ความเมตตาของโกคูก็เข้าข้างราดิช โกคูปล่อยหาง พิกโกโลนั้นถูกต้องเมื่อราดิชสอกใส่โกคูลงกับพื้นและเหยียบหน้าอกของโกคู ราดิชเยาะเย้ยโกคูที่ถูกหลอกง่าย โกคูเรียกกลอุบายนี้ว่าสกปรก แต่ราดิชตอบว่าเขาเป็นนักรบชั้นหนึ่งและเขาจะทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะ แม้กระทั่งหลอกน้องชายของตัวเอง จากนั้นเขาก็ท้าให้พิกโกโลใช้ Special Beam Cannon อีกครั้ง แต่พิกโกโลทำไม่ได้ เพราะราดิชจะต้องหลบมันอีกครั้ง จากนั้นราดิชก็ทรมานโกคูต่อไปด้วยการบดซี่โครงใต้ฝ่าเท้า กลับมาที่บ้านของโกคู จีจี้เตรียมอาหารเย็นให้พร้อมสำหรับการกลับมาบ้านของโกคูและโกฮัง เธอเห็นกระดาษข้อสอบของโกฮังและเห็นว่าคะแนนเต็มร้อย เธอควรจะผลักดันให้เขาเป็นนักวิชาการ เธอสงสัยว่าเมื่อไหร่ทั้งสองจะกลับมาบ้านกันนะ ราดิชทำร้ายโกคูต่อไป เมื่อโกฮังได้ยินเสียงกรีดร้องของพ่อจากใน space pod จู่ๆราดิชก็รับรู้ได้ถึงค่าพลังระดับพลังมหาศาล แต่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ทันใดนั้นโกฮังที่โกรธจัดก็พุ่งทะลุผ่าน space pod ออกมา แล้วตอนนี้ก็จบลง ฉากที่คุริดินบรูมาผู้เฒ่าเตาแสดงความกังวลเกี่ยวกับที่โกคูร่วมมือกับพิกโกโลระหว่างทางไปหาโกคูนั้นไม่มีในมังงะ จีจี้ที่ดูคะแนนสอบของโกฮังที่ได้ร้อยคะแนนเต็มก็ไม่มีในมังงะ ระดับพลังของพิกโกโลขณะชาร์จ Special Beam Cannon นั้นเป็นครั้งแรกที่ราดิชอ่านค่าได้สูงเกินกว่า หนึ่งพัน